เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ช่วงนี้นี่ไอเทมออกมาเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งก็ได้เอาไปถูกพัวพันกับการแข่งขันนะ โอเค เราจะไม่สนใจตรงนั้นแล้วกัน แต่ก็มีการแลกเชลนะครับ โปรโมชั่นแลกเชลที่เซิร์ฟ Garena นะ ทุกเซิร์ฟนะครับ เขามีออกมาครับ เซิร์ฟไทยก็ออกมานะ ก็น่าสนใจมากเลยทีเดียว ปกติจะไม่พูดในการเปิดแลกเชลนะครับ แต่ครั้งนี้ขอหน่อยละกัน เพราะว่าการ์ดมันน่าสนใจมากนะ ไปดูกันเลยนะครับ จริงๆมันก็จะมีการเอาเงิน EP ซื้อการ์ดนะครับ แต่อยู่ดีๆนะ เซิร์ฟไทยมันเรียกว่ามันแพงกว่าเซิร์ฟชาวบ้านเขาว่า <laughs> ใช้ EP ซื้อมากกว่านะครับ ก็ไม่น่าจะคุ้มอะไรนะ โอเคเรามาที่ 10W ก่อนเลยนะกันนะครับ best 50 เลยนะ บวก 3 ถึงบวก 6 นะครับ จัดกันไป ID ละ 2 ครั้งด้วยนะครับ ก็ได้มาอย่างละ 2 ใบนะ โอเค ใบแรก เท่าไหร่วะ 32 ล้านครับ ใบที่ 2 ขอบวก 5 ชไนเดอร์ครับ บวก 3 นะ ก็โอเคนะ มาที่ 06 UCL นะครับ อันนี้ยังไม่มีการ์ดไหนมาปลดล็อกมันนะครับ ก็ทุกคนจะได้นักเตะอย่างน้อย 2 ตัวประดับ ID ประดับผู้จัดการ บวก 3 ถึงบวก 6 ด้วยนะครับ ใบแรกครับ อ้าว ไมคอนเหรอ ไมคอนบวก 3 เองนะครับ ใบที่ 2 บอสเมอร์นะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวแนะนำให้เก็บไว้นะครับ เพราะว่าราคาที่แท้จริงมันยังไม่ออกมานะ มันยังไม่มีแพ็คอะไรมาเปิดมันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน ID หลักของผมนะ อันนี้น่าลุ้นกว่าเดิมนะครับ เอาละครับ มาอยู่กันใน ID หลักแล้วนะครับ เป็น ID ที่คาดหวังมากๆนะครับ ก็ต้องขอบอกเลยว่า ถ้าใครฟังเสียงออกจะรู้ว่าตอนนี้ไม่สบายนะครับ อาจจะพูดอะไรงงๆบ้าง มึนๆบ้าง ไม่ต้องตกใจนะครับ สติมันไม่ค่อยทันนะ มาต่อกันนะครับ คาดหวังนะครับ 10W best 50 บวก3 บวก 6 โอ้ย โอ้โห แสบตา <laughs> โอ้ย อย่างก็ได้ไมคอนเวิลด์เบสนะครับ แต่นั้นมันต้อง200กว่า M นะ ใครอย่ามายุให้บวก5นะครับ ผมจะ ดูลาดราวไว้ก่อนนะ โอ้โห เจ็บคอ เจ็บไปหมดครับตอนนี้ <laughs> ตาก็แสบ จะหายไหมตัวที่2นี่ค่อยเบาๆหน่อยนะ ฮอนด้านะ โอ้โห เบาเกิน ฮอนด้า แย่มากครับ แย่มาก ต้องหาคนมาซื้อไปขึ้นบวก5กันแล้วนะครับ โอเค อ้าว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มึนแล้วจริงๆนะครับ มันต้อง50ชื่อดิ อยู่ล่างแล้วเหรอ อ่ะ ลงมาอยู่นี่เฉยเลยนะ ทีแรกอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ในตลาด แทบจะทุกเซิร์ฟในของกาลีน่านะครับ 06 UCL จะมีแค่บวก3ถึงบวก6ขายเท่านั้นนะครับ ตลกมากนะ ถ้าบวก1มันออกมาเนี่ย ราคาจะต่ำขนาดไหนนะ มันโดนบวก3กดไว้อยู่นะครับ โอเคไหม เปิดไป ใบแรกครับ ขอแสบๆ เอ้ย ฟิลิปลาม ฟิลิปลามอะไรล่ะ ไอ้เมาแลมพาร์ด มึนจริงๆนะ เฮ้ย มันได้น้อยไปอ่ะ ขอแบบ Carlos ได้ไหม Carlos บวก6นะ มา 1ครับ 2 3 คานาวาโล ทำไมบวก5มันได้ยากขนาดนั้นเลยเนี่ย เฮ้ย ผมว่าต้องหาแล้วคานาวาโล เพราะว่า 06W นี่มัน แค่บวก1มันก็ ปาไป86แล้วป่ะ โอเค เดี๋ยวมาส่องตลาดกันเล่นๆนะครับ โอ้โห ไอดีหลักนี่ แสบตาแบบสุดๆนะครับ แต่ โอ้ มันน่าจะบวก5เนอะ บวก5ได้จบๆไปนะครับ โอ้โห ใครจะเอามานั่งตีเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวที่เปิดคืออะไร ที่เปิดคือแบบ คือหลอกมากนะ เปิดมัน140กว่านะครับ แต่ตอนนี้มันเนี่ย มันลงมาแล้วนะ เป็น116น่าจะตั้งต่ำสุดแล้วนะครับ 116เนี่ย โอ้โห แลมพาร์ดอีก 200กว่าใบ นะมันให้เยอะ ขนาดนี้นะครับเป็นธรรมดาที่ ราคานักเตะบวกบวกมันจะราคาลงนะครับแล้วก็ บวก2จะแพง นะ เอ้ยแต่ไมคอนแม่งน่าขึ้นบวก5มากเลยอะ เอาเป็นว่าช่วงนี้นะใครที่จะ หานักเตะโหดๆถูกๆนะครับก็เนี่ย2ปีนี้นะครับจากครั้งที่แล้วที่ผมแนะนำไปว่า ปี 14T บวก3เนี่ยคุ้มค่านะครับตอนนี้ก็จะมาเป็น 10W กับ 06UCL นะครับบวก3เนี่ยคุ้มค่ามากซื้อๆไปเถอะนะ ต่อให้มันลงยังไงมันก็คุ้มนะครับเนี่ยไมคอน บวก3เท่าไหร่เอง 74M นะครับ แต่รอไว้ช่วง หลังๆหน่อยนะครับหลังๆโปรโมชั่นนะ ประมาณวันที่ 24 นะครับ ไอ้พวกราคานักเตะน่าจะลงสุดๆแล้วเพราะว่าตอนนี้มันกำลัง ตั้งราคาต่ำกันอยู่นะครับแล้วก็มันรอช่วงเวลาให้มันปรับราคา สูงสุดต่ำสุดใหม่เงี้ยมันก็จะขายต่ำสุดได้น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับต้องรอเวลากันหน่อยนะ อ่ะก่อนไปขอมาส่องตลาดก่อนนะครับสำหรับ 06 UCL นะ เปิดมาน่าตกใจมากครับ โอ้โหใครเปิดได้นี่แบบ ยิ่งกว่าได้ตำนานนะครับโอ้โห แล้วก็เปิดได้ทั้ง ผมว่ามากกว่า2คนเนี่ยยังไม่ขายอีกก็มีนะครับ คือแค่บวก4ก็ 1000M แล้วนะโอ้โห Kaka นะครับที่สุดของ Kaka แล้วนะครับ เดอะเคราครับอ่ะเดอะเคราบวก5ก็ยังเป็นพันนะมีคนเปิดได้บวก6อีก คือที่เราเปิดได้100กว่า M นี่คือแบบ หยิมหยิมไปเลยนะครับ ฟันเดอร์ซาบวก6นะ เป็นพันนะครับตอตติ บวก6 3,000อ่ะเอาเข้าไป โรนัลโดไม่น่าจะแรงแต่ก็แรงนะครับ มันแรงเพราะว่า บวก1มันยังไม่ออกไงราคาบวก1ยังไม่ออกนะครับ Carlos เชด มีแค่บวก4นะครับโอ้โห 1,800 บวก5นี่ ปาไป 3-4 พันแน่นอนนะครับ โอ้ย Carlos ครับ Carlos โอเคเพื่อไม่ให้เกิดกิเลสนะครับเรา ตัดไปแล้วแล้วกันนะครับ